คาถาบูชาดวงชะตาคาถานี้สมเด็จพระพลนัตวัดป่าแก้วได้ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อคุ้มครองให้แค้วคราดจากอุปัตตวันตรายต่างๆได้ประสบแต่ชัยชนะในการศึกสงคราม และประกอบการชัยมงคลทุกประการมนบทนี้เมื่อท่านได้สาธยายแล้วจะทำให้เกิดลาบสาการะเป็นสุขสวัสดิพิพัฒนมงคลเลิศล้นดีนักแลปัจจุบันนิยมใช้กำกับการผูกดวงชะตาของตนเอาไว้สำหรับสาการะบูชาเรียกกันว่า ดวงพิชัยสงครามนโม阿เม,มสาพ,เ,านานสาพาเทวานังสาพระคาหาจเตทวานังสุริยานจะปมวนจะทศสิบภูมิโมจะเทวาน,านัง ตธวราพังปเวสติชิวัสุขโลจะมหาลาพังโสโลลาหูเกตุจะมหาลาพังสาปพัยังวินัสานติสาปโทุกขังวินัสานติซาปโรขังวินัสานติลักขณาหังวา multimisapatha sapyadeva mangparyanthusapatha ah etena mangkalate cena sa Hospital...